โล่เงิน จะไม่มีความหมายเลยถ้าผู้ติดตาม 100,000 กว่าคนเนี่ยไม่เข้ามาดูช่องเราเหมือนเดิม สวัสดีครับเฮียตี๋จัดให้มาอีกแล้วฮะโล่เงินจะไม่มีความหมายเลยถ้าผู้ติดตาม 100,000 กว่าคนเนี่ยไม่เข้ามาดูช่องเราเหมือนเดิม โปรดให้ความสนใจ เกี่ยวกับคลิปที่เราผลิตขึ้นมาด้วยถึงมันจะไร้สาระ ถึงมันจะโหดบ้างถึงมันจะดีบ้างปะปนกันไปชีวิตคนเราใช่ไหม
ครับ
ไม่ต้องพูดเยอะ
ครับผม
รีวิวรถกี่ครั้งไอ้นกวันนี้มึงพูดไป
สี่คันครับผมสี่คันวันนี้
มีอะไร ZX10 ปี 13.15 อันนี้
13.15
ZX10 ปี
18.19
18.19 อันนี้ก็
แล้วก็นี่
cbr1000rr
ครับ
SP ปี 2021 เฮ้ยโอ้โห
SP 21 เลย
โคตรใหม่
ครับ
เดี๋ยวบอกแล้วจะไม่เชื่อว่าปี 21
21 จริง เนี่ยคุณไง
1,300 โล
ครับผม
โคตรสด
ครับ
รถโคตรสดไร้ตำหนิไร้ริ้วรอย
ใช่ไม่มีตำหนิเลย โอ้โห
สุดยอดเทคโนโลยี
ครับ
ระบบซับแรงสั่นสะเทือน จากค่าย Honda ปีกนก
ฮอนด้า
โชคหน้าโชคหลัง
บน ครับ
นะ เนี่ยสายไฟเนี่ย
โอ้โห
พาดกันมั่วซั่วเลยเห็นไหมเนี่ย
ผ่านโมซัว
แสดงว่าเวลาเราปรับโหมดเนี่ย พวกนี้มันก็จะปรับไปด้วย
ECU แม่งทำงานแบบระบบคอมพิวเตอร์ประมวลผลเนี่ยทั้งหมดเลย
ประมวลผลเอง สดๆแบบนี้ปี 21 ด้วยเอาไปเท่านี้พอ
ครับ
475,000 เท่านั้น
475,000
คันต่อมาครับ
อ่ะครับผม
คาวาซากิ ZX10 ปี
อ่ะ
2013.15 อันนี้ก็เป็นโฉมเก่าแต่เฮ้ยคุณจะไปซื้อโฉมใหม่ปี
ครับโฉมเก่า อ่ะ
15 15 นี่เป็นโฉมใหม่โฉมคล้ายๆแบบนี้
ใช่
นะแต่คุณจะได้ราคายังไง
โอ้โห 300,000 กว่า
300,000 กว่า นี่ 13.15 นี่ 199,000 มึงไม่ซื้อก็บ้าแล้ว
199,000 โอ้โห แล้วของแต่งนี่เต็มลำเนี่ย
ถ้ามีตังค์ก็จะซื้อเก็บไว้เอง
คาร์บอนนี่เต็มลำเนี่ย
ไม่ 39,000 โล service เรียบร้อย service ใหญ่แล้ว
หูแทบระเบิด
เป็นไง เป็นไง
หูแทบระเบิด
ลั่นๆแบบนี้ยางหน้าหลัง
ครับ
slick คาร์บอนเต็มลำคาร์บอนนี่ก็แสนกว่าแล้ว
ใช่
ท่อ slip-on ไทเทเนียมอีก
ครับนี่
199,000 พอ
199,000
คันต่อมาปี
ครับ
19 สีเขียว นะกันล้มมีแล้ว
คันนี้จะเป็นโฉมใหม่แล้ว
ท่อมีแล้ว
ครับ
นะยางหน้าหลังเหลือๆไมล์ 19,000 โล นะตัวนี้ก็กันสะบัดไฟฟ้า นะโอ้โห Spoon ก็มีโซ่สเตอร์ก็ใหม่
ของครบของครบ โอ้โหอะไร
สุดยอด
มันจะยิงอะไรขนาดนี้
โคตรเล้าเลย
ใช่
เสียงก็เล้าเอาราคาเล้าๆไป 400,000 369,000 พอ
369,000
คันสุดท้ายฉลามบุก
พ่อรูปหล่อ
ตัวนี้ไปไหนใครก็มอง
ใช่
นะขี่ไปไหนใครก็หลงอะ
อืม
ใช่ไหม
หล่อเหลือเกิน
เพราะว่ามันคือ s1000rr ไป 2010
ครับ ครับ
15.16 นะหน้าใหม่เฮ้ยหน้าใหม่แล้ว
หน้าโฉมใหม่แล้ว
นะ นี่ ข้างหลังนี่คาร์บอนครอบเฟรมคาร์บอนครอบถังคาร์บอนนี่ชุดหน้าก็คาร์บอนนี่ชุดหน้านี่คาร์บอนแท้
ครับ คาร์บอน ครับ
คาร์บอนชุดหน้าชุดนี้แม่งซื้อใหม่ต้องมีไม่ต่ำกว่า 80,000 นี่นะ
ครับ
ชุดนี้นะ กันล้มมีแล้วท่อ slip-on Akrapovic แท้
แท้ครับผม
นะ นี่กันสะบงกันสะบัดเดิมนี่อยู่ข้างล่างไมล์ 34,000 โล
หล่อ
โอ้เสียงเนี่ยลั่นดีจังนะ
โอ้ยไฟแลบไฟแลบ โอ้ย โอ้โห
เราโล่ง
ครับ
นะ S1000 หล่อๆแบบนี้เอาเล้าๆไปเลยนะ
อ่ะ
ฉลอง
ฉลองโล่เงินหน่อย
โล่เงิน เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็มาอีกแล้ว
ครับ
ไม้ทองคำ
ไม้ทองคำ
ไม้ทองคำ นะอันนี้ เอาไปเท่าไหร่ดี 429,000 พอ กูบอกให้ถูกที่สุดในตลาด
429,000 อ่ะ
แม่ง 5-6 แสนอยู่เลยบางร้านแหละนะสนใจเบอร์โทร
ใช่ครับ 062-835-2742
โล่เงินใช้เสร็จยัง
อ่ะเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วไปทิ้งเราไม่ใช้เราจะเอาโล่ทอง
เอาโล่ทองใช่ไหม
ไปแล้วสวัสดีครับ